สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ระยะนี้ FC ฮะก็มีหลายคนหลายท่านถามมาว่า จะส่งเหรียญขายสะดวกปลอดภัยฮะ ติดต่ออะไรยังไงสำหรับช่องของป.ปลาอะไรประมาณนั้นโอเคเนาะก็เดี๋ยวป.ปลาแจ้งให้ทราบนะก่อนที่เราจะส่งเหรียญขายฮะเรามีความจำเป็นต้อง add ไลน์ก่อนนะ FC ฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะหาก นักสะสมท่านใดฮะหากว่าไม่เก่งทางไลน์อย่าง นักสะสมที่ค่อนข้างบางคนนะอายุมากแล้วอะไรแบบประมาณเนี้ย FC ฮะก็หลายคนหลายท่านแจ้งมาฮะว่าเล่นไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งอะไรประมาณเนี้ยนะจะดูช่องทางไหนๆก็แล้วแต่นะฮะดูช่องของป.ปลาเนี่ยนะก็ยังไงก็ป.ปลาก็ให้ add ไลน์ก่อนฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนให้ลูกให้หลานทำให้ก็ได้นะบางคนไม่ชำนาญฮะทำไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เป็นฮะเข้าไลน์ไม่ได้เข้าไลน์ไม่เป็นอะไรประมาณนี้ FC ฮะป.ปลาก็ แนะนำนะให้ลูกให้หลานข้างบ้านหรือว่าญาติพี่น้องลูกหลานอะไรเงี้ยนะ บอก add ไลน์ให้หน่อย add ไลน์ ไลน์ช่องของป.ปลาอะไรประมาณเนี้ยก็ add ไลน์ใต้คลิปวิดีโอ FC ป.ปลาขึ้นไว้แล้วนะเดี๋ยวขึ้นไว้แต่หัวม้วนเลย <laughs> นะ add ไลน์ฮะ0927928232และอีกไลน์หนึ่งก็ add ไลน์ฮะ P.PA333 นะถ้าซื้อขายเหรียญรวดเร็วฮะมีการโอนเงินจ่ายค่าเหรียญเร็วสะดวกปลอดภัยฮะ FC ฮะแจ้งตรงนี้เลยนะฮะซื้อขายเหรียญฮะมีการโอนเงินรวดเร็วสะดวกปลอดภัยเนี่ย ก็ผ่านทางไลน์เท่านั้น add ไลน์ตรงเนี้ยนะส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาจบและแอดมินคุยสรุปราคาเหรียญเท่านั้นท่านี้ตกลงกับท่านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวแอดมินเขาโอนเงินก็โอนผ่านทางไลน์เข้าบัญชีธนาคารตรงนั้นไปเลย FC ฮะสะดวกปลอดภัยนะสำหรับนักสะสมรุ่นคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายอะไรประมาณเนี้ยอาจจะยังว่าเอ้ยนะซื้อขายผ่านทางไลน์เนี่ยสะดวกไหมดีไหมอะไรประมาณนั้น หลายคนหลายท่านอยากจะ หิ้วเหรียญมาขายช่องของป.ปลาบอกช่องป.ปลาอยู่ไหน ช่องป.ปลายังไม่มีหน้าร้าน FC ฮะนะยังไม่มีหน้าร้านฉะนั้นก็ การหิ้วเหรียญมาขายที่ช่องไม่ว่าจะเป็นร้านไหนๆนะถ้าหากว่ายังไงก็ต้องส่งรูปตรวจสอบก่อน FC ฮะนะจะหิ้วเหรียญมาเกิดว่าเหรียญนั้นไม่มีราคาใช่ไหมฮะนะเกิดหิ้วมาเป็นพันเหรียญเนี่ยแต่ว่าป.ปลารับซื้อแค่เหรียญละ2 บาทเลยประมาณเนี่ยเพราะเราไม่เห็นรูปเหรียญเนี่ยเราก็จะแจ้งท่านไม่ได้เดี๋ยวหิ้วมาแล้วก็จะบอกว่าช่องป.ปลาไม่ได้รับซื้อจริงล็อกช่องนายกนายขออะไรประมาณนั้น ที่จริงแล้วถ้าเรารู้รายละเอียดก่อนนะทางที่ดีก็ส่งรูปมาตรวจสอบเลยฮะนะส่งรูปมาตรวจสอบแล้วต่อไปถ้าท่านส่งครั้งแรกได้เงินจากช่องป.ปลาครั้งแรกโอนเงินเรียบร้อยเนี่ยต่อไปท่านจะไม่อยากหิ้วเหรียญมาท่านจะอยากส่งขายทางไลน์โอเคเนาะFC 5กล่องนี้เหรียญนี้ส่งมาจากเหรียญซองเนี่ยส่งมาจากจังหวัดลพบุรีนักสะสมท่านนี้ก็รู้สึกจะเป็น นักสะสมที่เคยส่งเหรียญช่องของปาฮะแกก็นานๆจะส่งร่วมสนุกสักครั้งหนึ่งอ่ะใครนะใครที่อยากขายเหรียญก็ส่งเหมือนนักสะสมท่านนี้เห็นไหมฮะเขาติดต่อแอดมินทางไลน์นะเขาก็ให้ที่อยู่กันไปเขาก็ส่งรูปเหรียญมานะให้ที่อยู่ไลน์ไปให้เขาก็ส่งรูปเหรียญมาตรวจสอบเสร็จปั๊บแอดมินเขาก็เอาโอเคตกลงราคากันเนาะเป็นกี่ร้อยกี่พันกี่อะไรก็ว่ากันไปหลังจากนั้นแอดมินเขา ถึงจะให้ที่อยู่นะให้ที่อยู่การจัดส่งเหรียญมาส่งเหรียญมาก่อนฮะทั่วไปที่ไหนก็ทำแบบนี้นะฮะไม่มีช่อง YouTube ที่ไหนเขาจะจ่ายเงินก่อนนะฮะมันเป็นเรื่องแลกเปลี่ยนสินค้าของสะสมกับเงิน FC ฮะฉะนั้นเข้าใจตรงนี้นะเพราะมีหลายคนหลายท่านไม่เข้าใจฮะนะว่าโอ๊ยต้องส่งเหรียญไปก่อนเหรออาจจะไว้ใจได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ก็เงื่อนไขเขามีตรงนี้ FC ไม่ต้องห่วงนะฮะเจ้าของช่องเนี่ยเขาไม่โกงหรอกนะก็คือไม่กดประปาอาจจะมีข่าวใช่ไหมทำใบประกันกันอย่างนั้นอย่างนี้กันตรงนี้ไม่ต้องทำใบประกันด้วยอ่ะเปิดปั๊บ FC จังหวัดลพบุรี FC ฮะขอบคุณ FC ท่านนี้ฮะมีของฝากมาให้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ปะปาฝากขอบคุณนะฮะ <laughs> โอเคเนาะปะปา ยืมคลิปนักสะสมจังหวัดลพบุรีเนี่ย มาทำการบอกกล่าวแต่หัวม้วนเลยสำหรับคนต้องการขายเหรียญนะจะติดต่อมายังไงอะไรประมาณนั้นก็อ้าวโอเคเนาะปะปาก็บอกไปข้างต้นแล้วนะอ่ะนี่ปี 42 FC ฮะ FC จังหวัดลพบุรีส่งมานี่เป็นเหรียญ10 บาท ได้รับความนิยมอันดับที่3อ่ะโอเคเนาะนี่เป็นเหรียญ10 บาทปี 42ฮะจำนวน6เหรียญ2 4 6โอเคถูกต้องอ่ะนักสะสมท่านนี้ส่งมาขายช่องของป้าป่าแบ่งปันฮะแกยามแกว่างๆว่างเว้นจากการงานฮะแกจะหาเหรียญได้เก่งมากเลยนะแกจะส่งมาเหรียญ10 บาทเหรียญเนี่ยแกส่งมาตรงนี้บ่อยสงสัยจะอยู่ใกล้แน่เลย <laughs> มานี้น่าจะอยู่ใกล้แหล่งซื้อขายเหรียญจังหวัดลพบุรีเลยนะเพราะจังหวัดลพบุรีก็น่าจะมีแหล่ง FC ฮะน่าจะมีแหล่งเนาะโอเคนะฮะเนี่ยได้มา6เหรียญฮะโอเคสภาพเหรียญก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะเหรียญผ่านใช้แต่ใช้ได้ฮะนะสีสดใสเชียวนะ สีสดใสประมาณนี้แหละ ปาวางไว้ก่อนนะฮะปี42ได้6เหรียญใครที่มีนะใครที่มีหากยังไม่มีที่ขายนะหรือ ราคาไม่โดนใจยังไงก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะนะเราก็ต้องส่งรูปเหรียญส่งประเมินทางนั้นทางพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้รวมถึงร้านประปาช่องประปาด้วยก็ เนาะก็หากว่าช่องของประปานั้น มีราคาใกล้เคียงกับท้องตลาดพอจะขายได้ก็ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาก็คุยกับแอดมินเลยอันนี้ปี34นะฮะโอเคเนาะปี34เราได้มากันเหรียญหนึ่ง FC ฮะเอาใครมีนะฮะปี34ปาก็รับซื้อปี42ก็รับซื้อหมดยังยังปี41ปื๊ดมาอันนี้มาดูปี41กัน อันนี้เป็นอันนี้น่าเก็บสะสมใน FC นะปี41ถึง34ก็ยังน่าเก็บอยู่นะล่าสุดเนี่ยปาคลอดคลิปออกไปก็จะถึงปี44เลยนะ จาก31ไปถึงปี44เลยแหละนะก็ประมาณสัก7ปีพศใช่ไหม7ปีพศก็หากันเถอะ FC นะถือว่ารับซื้อกันในยุคปัจจุบันมาเนี่ยโอ้รับซื้อเหรียญที่มากมายมากมายหลายชนิดราคาเลยแหละเนาะปี41ใครที่มีฮะ วันนี้อันนี้เหรียญคุณนิวส่งมาเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่สวยเลย FC สวยตรงไหนฮะสวยตรงผิวด้วยนะ ผิวยอมรับว่าผิวสวยฮะเป็นผิวเดิมๆผ่านการใช้งานแต่ผิวเขาเดิมๆไงนะผิวเขาไม่เหลืองแบบไม่เหลืองอ่อนปื๊ดเหมือนเหรียญล่างมานึกออกไหมฮะโอเคไหมอ้าวอันนี้ถุงแตก <laughs> ว่าปาปาดเปิดไปโดนแน่เลยคมมีด อ่ะเปิดมาปั๊บก็ยังเป็นเหรียญเด็ดฮะเป็นเหรียญที่รับความนิยมอันดับที่1ของชุดของเขาเลยเนี่ย FC ฮะอันนี้เป็นเหรียญ1บาทที่ระลึกเสด็จนิวัฒน์พระนครนะเนี่ยใครที่มีนะใครที่มีปารับซื้อฮะผ่านการใช้งานแล้วไม่ผ่านฮะเหรียญเก่าเก็บอะไรก็มาค่อยๆคุยกับแอดมินเอานะทางด้านราคานะฮะเหรียญทุกเหรียญเนี่ยถ้าจะให้ดูกันจริงเนี่ยราคาเขาไม่เท่ากันหรอกนะไม่ค่อยจะสม่ำเสมอ ไม่ค่อยจะสม่ำเสมอเป็นเรื่องธรรมดานะฮะราคาก็อาจจะกันไกลกันบ้าง5บาท10บาทอะไรประมาณนั้นเนาะโอเคนะฮะนี่คือเหรียญ1บาทที่ลึกเสด็จนิวัฒน์พระนครฮะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมที่สุด ของชุดเขาโอเคเนาะอ่ะวางไว้หลังจากนั้นมาดูเหรียญเนี่ย เนี่ยที่ปาประกาศรับซื้อไปช่วยแบบเป็นทางการไงนะถึงนักสะสมเขายังไม่นิยมก็ตามปาเห็นว่าปาอยากได้ด้วยแล้วก็จำนวนการผลิตเขาก็ถือว่าเยอะอยู่อันนี้ก็ประมาณ6ล้านกว่าเนี่ย6ล้านเหรียญเหรียญ25สตางค์ปีพ.ศ. 2500เนี่ย FC ฮะเขาผลิตออกมา6ล้านกว่าเหรียญแต่ปาเล็งเห็นว่าเอาละนะดีกว่า ก็ยังไม่มีที่ไหนเขารับซื้อแบบเป็นทางการแต่ปาเป็นคนแบบนี้ฮะ FC ฮะถือว่าผลิตน้อยแล้วก็อายุเหรียญก็โอ้โห60กว่าปีแล้วอ่ะรับซื้อให้ใครจะบอกว่ารับซื้อถูกก็ตามก็ปารับซื้อผ่านการใช้งานแล้วก็10บาทไม่ผ่านการใช้งานก็ประมาณ20บาทไม่ผ่านการใช้งานเปี้ยๆเลยนะฮะผิวน้ำทองจับกันเลยประมาณนั้นนะอันเนี้ยถ้าเป็นเหรียญใหม่เขาจะสวยก็รู้อยู่แล้วเหรียญเนื้อทองเหลืองใช่ไหม อ่ะอันนี้5สตางค์นะฮะรับซื้อ10 ถึง 20 บาทเนาะถ้าว่าสนิมไม่เกาะเลยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยมาได้เลย FC ฮะนะผ่านการใช้งานเนี้ยแต่บางทีบางเหรียญ FC ส่งมาเขาจะติดสนิมดำสนิมแดงไปเลยนึกออกไหมฮะเพราะเหรียญเหล่าเนี่ยเขาไปล้างไม่ได้ FC ฮะจะไปลงน้ำยาเขาจะกลายเป็นกลายสีกลายพันธุ์ไปเลยนะจะส่งต่อนักสะสมก็ไม่ได้อีกนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเราก็อย่าไปคิดว่าทางช่องทั่วไปช่องของปานั้นรับถูกการส่งเหรียญขาย FC ฮะนะเมื่อเรารู้ว่าเหรียญราคาไม่แพงเพราะจำนวนการผลิตเยอะแต่เรายังอยู่ในผู้โชคดีที่ยังมีช่องต่างๆประกาศรับซื้อสมัยก่อนเขาไม่ซื้อนะฮะเขาซื้อแต่เหรียญผลิตออกมา 1,000 เหรียญนึกออกไหมฮะ ประมาณนั้นเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญ10 สตางค์ปี500เหมือนกันเนี่ยนะเนี่ยปาก็รับซื้อผ่านใจก็5บาทไม่ผ่านใจก็10บาทเพราะยอดจำนวนการผลิตเขา13ล้านเหรียญปาบอกไว้นะ FC 13ล้านเหรียญเนี่ยถ้าใครเคยติดตามเกี่ยวกับช่อง YouTube ซื้อขายเหรียญเนี่ยเขาไม่ซื้อกันหรอก FC นะเขาไม่ซื้อกันหรอก เจ้าของช่อง YouTube เจ้าของร้านนะเพราะก็ถือว่าเป็นยอดจำนวนการผลิตเยอะนะเขาต้องมาคัดสภาพทั้งของเสียอะไรไงเมื่อก่อนเห็นไหมเขาเล่นกันแต่เหรียญหลักๆไปเลยเนาะนำเสนอแต่เหรียญหลักๆเล่นกันแต่เหรียญหลักช่องของปาเป็นช่องเล็กๆอยู่ไงฮะนะช่องเล็กๆอะไรประมาณนั้นแต่ว่าถ้าถามรับซื้อจริงไหมก็ซื้อเนี่ยใครไม่ซื้อปาก็ซื้อ นะจะไม่ซื้อเฉพาะเหรียญที่ผุพังก่อนมาเลยอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเหรียญตกน้ำแช่สนิมฮะลงไปเล่นในโคลนหลายปีดีดักแล้วเอามาล้างผุก่อนแล้วอย่างนั้นก็ขายไม่ได้จริงๆเนาะก็เข้าใจทางช่องเรานิดนึงนะโอเคอ้าววันนี้เราได้มาก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ช่องของปอปารับซื้อหมดเลยใครที่ดูอยู่นะเนี่ยดูกันบ้างไหมเอ่ยนะเนี่ยรับซื้อหมดเลยตรงเนี้ยนะ5 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 10 บาทถึง 20 บาท 10 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 5 บาทถึง 10 บาทตามยอดจำนวนการผลิตนะที่จริงเนี่ยเขาไม่ได้มีช่องดังๆระดับประเทศไทยเขารับซื้อนะฮะนะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตมาเยอะเขาไม่อยากเป็นภาระเขาแล้วเขาก็เติบโตพอแรงและ FC ปอปาเข้าใจเขาปอปาเข้าใจเขานะฮะแล้วก็มีเหรียญอะไรเสด็จเนี่ยพระนครเนี่ยปอปารับซื้อนะ ตรงเนี้ยรับซื้อหมดแล้วนะ แล้วก็ปี 34 50 บาท 10 บาทปี 34อ้าวหล่นแล้ว FC ฮะวางไว้แล้วก็มามีอะไรปี 31 41โทษทีปี 41เนี่ยปอปารับซื้อนะโอเคนะฮะขอให้เหรียญมีสภาพผิวสักขนาดนี้นะฮะเนาะเนี่ยอันนี้ปี 42เนี่ยปอปาก็รับซื้อสรุปแล้วมีอยู่5เหรียญ5 1 กอง2 กอง 3 กอง 4 กอง 5 กอง 6 กองใช้งี้ดีกว่าอ่ะ6แถว 6 กองเนี่ย FC จำได้ไหมเนี่ยปอปารับซื้อทั้งหมดเลยนะแต่ต้องเป็นเหรียญทั้ง6กองเนี่ยต้องไม่เป็นเหรียญที่ผุกร่อนพังขอบบิ่นชนิดว่าเป็นกลีบดอกกุหลาบเลยนะบิ่นรอบเลยอย่างนั้นปอปาไม่รับนะถ้าอย่างเงี้ยรับหมดเลยโอเคไหมฮะเดี๋ยวปอปา ทำรายการไปแล้วปอปาก็ประกาศรับซื้อให้ไปโอเคเนาะขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญขอบคุณสำหรับนักสะสมที่กำลังเปิดเครื่องรับชมณขณะนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมนะเนาะก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของปอปาด้วยซื้อขายเหรียญสะดวกรวดเร็วที่สุด FC ฮะปลอดภัยไม่อันตรายก็คือ ผ่านทางไลน์ซื้อขายเหรียญโอนเงินผ่านทางไลน์นะฮะเดี๋ยวปอปาพยายามจะหมั่นพูดบ่อยๆทุกคลิปวิดีโอนะเพราะว่าเชื่อว่านักสะสมรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยอาจจะยังไม่ไว้ใจไงก็เลยอยากจะหิ้วเหรียญมาขายเนาะหิ้วเหรียญมาขายไม่คุ้มค่ารถเด็ก FC บางคนบอกโอ้ยผมมีบอกแอดมินว่าผมมีโอ้โหเป็นกองกองโกยเลยจะหิ้วไปช่องของปอปา FC ฮะไอเหรียญที่ท่านมีอยู่เป็นกองเป็นโกยนั่นแหละ เป็นเหรียญที่บางครั้งทางช่องไม่ได้รับซื้อด้วยระวังนะฮะนะระวังนะฮะปอปาบอกนี่บอกดีกว่าปอปาจะมาโกหกว่าอ้าวงั้นเอามาเลยปอปารับซื้ออย่างเงี้ย บางทีมาถึงแล้วเนี่ยหากเป็นเหรียญที่ช่องของปอปาไม่ได้รับซื้อ ยุ่งเลยเจ็บเลย FC ฮะบางคนเนี่ยเคยเล่าให้แอดมินฟังนะไปที่ที่หนึ่งนะไปถึงแล้วเขาไม่รับไงอาจจะดูคลิปเขาไม่จบไงเขาไม่รับฮะเหมารถไป 7-8 พัน มาเล่าให้ปอปาฟังปอปาว่าน่าก็น่าสงสารน่าเห็นใจนะข้ามน้ำข้ามจังหวัดกันมาเลยนะทั้งไปทั้งกลับหมดค่าเหมารถเป็น 7,000 เลย FC เจ็บไหมฮะเจ็บในตัวเราเองนั่นแหละฮะนั้นศึกษาให้ดีด้วยเนาะทุกที่ฮะดูคลิปเขาให้จบติดต่อเขาให้ได้แรกๆในปอปาว่าจะบอกเลยนะฮะเขารับซื้อจริงไม่จริงเนี่ย add ไลน์เพิ่มเพื่อนเขาไปก่อนเขาให้ไลน์อะไรมาเหมือนช่องปอปาให้ไว้เนี่ย add ไลน์เพิ่มเพื่อนเขาไปก่อนหนึ่งและเริ่มปลอดภัยแล้วนะ นะเริ่มปลอดภัยแล้วหลังจากนั้น add ไลน์เสร็จแล้วลองฮะเพิ่มเพื่อนเข้าไปถ้าเขาซื้อจริงขายจริงเดี๋ยวแอดมินช่องเขาเนี่ย เขาจะรีบตอบกลับรับการเป็นเพื่อนแล้วคุณก็คุยกับเขาว่าผมจะส่งเหรียญนะก็ค่อยๆสืบเสาะเอาแอดมินบอกโอเคค่ะส่งรูปมาได้เลยครับมาได้เลยครับเนี่ยนั่นเริ่มปลอดภัยแล้วแต่แอดมินเขาจะประเมินเหรียญนี้รับซื้อค่าเหรียญนี้ไม่ได้รับซื้อค่าดูคลิปช่องคุณปอปาด้วยนะอย่างนั้นงี้เริ่มปลอดภัยแล้วอ่ะ เดี๋ยวคุณก็ส่งเหรียญมาเหรียญถึงมือปั๊บปอปาเปิดกล่องแบบนี้เช็ค รวบรวมเสร็จราคาเหรียญคุณเท่าไหร่เดี๋ยวแอดมินก็โอนเงินให้เชื่อปอปาดีนะเดี๋ยวนี้สะดวกปลอดภัยก็ผ่านทางไลน์ฮะโอนเงินทุกอย่างไปรวมกองอยู่ที่ธนาคารนะทั้งธนาคารท่านธนาคารช่องของปอปาโอนเข้าไปหากันนะเนี่ย ไม่โอนยังไงก็ไม่เข้า FC ฮะโอนแล้วหลักฐานไปอยู่ที่ธนาคารตัวอำเภอเลยปอปาจะโกงท่านก็ไม่ได้นึกออกไหมฮะเพราะหลักฐานมีทุกสิ่งทุกอย่างฉันปลอดภัยที่สุดก็ฝากบอกระดับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่ยังไม่เข้าใจเรื่องโอนเงินผ่านทางไลน์เนาะอ่ะเข้าใจตรงนี้เดี๋ยวปอปาจะค่อยๆพูดทุกคลิปไปวันนี้ก็จะให้ความกระจ่างแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ซื้อขายเหรียญสะดวกรวดเร็ว FC ฮะโอนเงินปลอดภัย ผ่านทางไลน์ช่องของปอปาแบบนี้นะฮะนะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ